ทั้งเซตนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากแล้วก็เสียงคุณภาพเกินราคาจริงๆนะครับ สวัสดีครับจาก MarvinMax Audio ขอนแก่นนะครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวลำโพง Mercury รุ่น R หกสิบสอง นะครับ หลายคน inbox ก็มาถามนะครับว่าอยากให้ทางร้านรีวิวลำโพง Mercury R หกสิบสอง โอเคนะครับ คลิปนี้เราจะไปไวๆกันเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากใช้เวลาดูนานๆ แต่ได้ข้อมูลให้ครบนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงขนาด หกจุดห้า นิ้ว เป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับ มีอะไรบ้าง ตัวนี้มีลำโพงเสียงกลาง หกจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ tweeter สองตัวนะครับ แบบนี้ Network นะครับ Crossover Network สองตัว โอเค เรามาเริ่มจากเสียงกลางก่อนนะครับ ตัวนี้เสียงกลางขนาด หกจุดห้า นิ้วกำลังขับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ max นะครับ ลำโพงทำจากกรวยกระดาษเคลือบขนพิเศษนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เสียงกลางออกมาชัด แล้วก็เสียงร้องออกมาดีมากๆด้วย เป็น phase plug นะครับ เสียงกลางจะพุ่ง เก็บรายละเอียดเสียงได้ดีมาก แล้วก็เวลาฟังแล้วรู้สึกว่ามีความเป็นธรรมชาติมากๆเลย ส่วนแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้ รายละเอียดงานของลำโพงตัวนี้นะครับทำออกมาได้ดีมากๆเลย เพราะว่าตัวนี้ เป็นงาน laser die cut นะครับ สกรีนโลโก้ Mercury แล้วก็รุ่น Mercury แล้วก็มีขอบยางนะครับ เพื่อป้องกันเรื่องของการติดตั้งกับการช็อตเกิดขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า save ลำโพงได้ดีมากๆด้วย ตัวนี้เป็นตัวแยกเสียงเขาเรียกว่า crossover network นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแยกระหว่างความถี่สูงความถี่เสียงกลางนะครับทำให้รายละเอียดเสียงออกมาได้ดีมากขึ้นด้วยครับ tweeter เนี่ยบอกเลยว่า tweeter เขาทำการบ้านมาดีมากเช่นกัน tweeter ตัวนี้ เป็น tweeter ขนาด สามสิบแปดมิลลิเมตรนะครับ voice coil อยู่ที่มัน ยี่สิบเก้า มิลนี่แหละ แต่ว่าตัว tweeter เนี่ยเป็นโครงสร้างแข็งแรงมากเลยนะครับ ไม่ใช่พลาสติกทั่วไปนะ ตัวนี้นี่เขาออกแบบมาเพื่อที่ทำให้ลำโพงรุ่นนี้ตอบสนองความถี่ได้ดีกว่า tweeter ทั่วๆไปในท้องตลาดต่างกันเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้การตอบสนองความถี่ของเขาได้ถึง สองหมื่นสองพัน เฮิรตซ์นั่นแปลว่าปกติแล้วมนุษย์นะครับได้ยินความถี่ประมาณ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์แต่ตัวนี้สามารถ ตอบสนองความถี่ได้ทะลุมากกว่า สองหมื่น เฮิรตซ์นั่นแปลว่าตัวนี้ การเก็บรายละเอียดเสียงนะครับในย่านความถี่สูงตั้งแต่ สอง สาม เค จนถึง ยี่สิบสอง เค นะครับสามารถทำงานออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็รายละเอียดเสียงเนี่ยถือว่าเก็บได้ทุกเม็ดนะครับ ไม่จัดจ้านฟังสบายหู เพราะว่าตัวนี้ voice coil ของเขาใหญ่มากนะครับ ขนาด tweeter ก็ประมาณ สามสิบแปดมิลลิเมตรซึ่งตัวนี้ถือว่าโอเคมากๆเลย โครงสร้างเขาแข็งแรงมากเพราะว่าป้องกันการ blow off นะครับ บางยี่ห้อเนี่ยเป็น tweeter ทำออกมาดีนะ แต่ว่าใช้โครงสร้างพลาสติก บางทีติดตั้งไปแล้วทำให้เกิดการ blow off เสียงแหลมไปไม่สุด หรือว่า ติดตั้งไปแล้วการทำงานของเสียงแหลมเนี่ยรายละเอียดเสียงออกมาเนี่ยค่อนข้างไม่ครบนะครับ เนื่องจากมีปัญหาเรื่องโครงสร้างของตัว tweeter เอง แต่ตัวนี้ทำงานออกมาได้ดีเพราะว่า Mercury นะครับ พัฒนามาจากลำโพง ของนักแข่งเครื่องเสียงนะครับ พวกเอ็มมาไออาสกาพวกนี้แล้วก็ยี่ห้อนี้เนี่ยก็เอาไปแข่งหลากหลายงานนะครับ ได้แชมป์ ทั้งระดับโลกนะครับในเอเชียด้วย ซึ่งเรียกว่าได้รับรางวัลคว้ารางวัลมาเยอะมากด้วยนะครับ ใช้แล้วไม่ผิดหวัง ตัวนี้ทั้งเซตบอกเลยว่าการตอบสนองความถี่นี่ครบเลยนะครับ มีความเป็น high-end ค่อนข้างสูง ราคาก็ไม่แพงเลยนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวสอบถาม inbox กันเข้ามาได้ เรียกได้ว่า จ่ายราคาเนี้ย คุณภาพหลักหมื่นเลย นะครับ กับยี่ห้อแบรนด์ Mercury นะครับ ทั้งเซตนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากแล้วก็เสียงคุณภาพเกินราคาจริงๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ หรือมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่ท้ายคลิปของวิดีโอเราจะแนบไปให้นะครับ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ทาง marvinmax ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆจากทาง Marvinmax Audio ขอนแก่น